ขอความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแด่ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายโดยทั่วกัน ขอนำเสนอธรรมประพันธ์เรื่อง พระอานนท์เงาพระพุทธองค์ ผลงานของท่านอาจารย์พันเอกพิเศษทองคำศรีโยธิน อดีตหัวหน้ากองอนุศาสนาจารย์ทหารบก ท่านเป็นยอดวิทยากรนักบรรยายธรรมะที่ละเอียดสุขุมลุ่มลึก ที่ผู้ฟังติดตามเป็นจำนวนมาก เป็นวิปัสสนาจารย์ผู้สอนอบรมธรรมะภาคปฏิบัติ แก่ศิษยานุศิษย์ ที่ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และอีกหลายแห่ง ท่านปรารภงานประพันธ์เรื่องพระอานนท์เงาพระพุทธองค์ว่า เรื่องพระอานนท์เงาพุทธองค์นั้นท่านเขียนออกมาเผยแผ่ด้วยความชื่นชมหลงไหลในอัจฉริยภาพ และด้วยความอยากจะให้ผู้เลื่อมใสได้เลียนแบบ นำมรดกธรรมอันล้ำค่าของพระอานนท์มาใช้ในชีวิตจริง ซึ่งพระท่านใช้ว่าโอปนยิโกน้อมนำธรรมะเข้ามาในตน พระอานนท์เป็นยอดเลขานุการของโลก ลำพังพรแปดประการที่พระอานนท์ทูลขอจากพระศาสดา ก็เป็นเพชรเม็ดเอก หาผู้จะเทียบเทียมมิได้แล้ว อัธยาศัยอาจาระมารยาท สุภาพอ่อนโยน ยอดคนต้องอ่อน มีเสน่ห์อย่างยิ่ง อย่าว่าแต่มนุษย์จะหลงไหลเลยแม้ช้างที่อยู่ในป่ากับพระพุทธองค์ก็ต้องมนต์ของพระอานนท์เข้าด้วยเหมือนกัน พระอานนท์เป็นยอดกตัญญูทั้งต่อพระบรมครูพระประยุรญาติและมหาชน จะเห็นได้จากฉากที่ประทับใจที่สุด ฉากสุดท้ายของชีวิต ท่านวางแผนปรินิพพานการตายของท่าน มอบให้เป็นของขวัญแก่พระญาติทั้งสากยวงศ์และโกริยวงศ์ และพระสกนิกรทั้งสองฝั่งแม่น้ำโรหินีให้ได้รับความบันเทิงใจได้อย่างน่าอัศจรรย์ ขอนอบน้อมเงาพระพุทธองค์ด้วยความเคารพยิ่ง พันเอกพิเศษทองคำศรีโยธิน ตอนนี้เป็นตอนที่สี่ พูดถึงเรื่องเกียรติคุณของพระอานนท์ คราวนี้เราจะติดตามไปดูการปฏิบัติงานของพระอานนท์นักทำงานชิ้นชั้นเลิศกันต่อไป ผู้เขียนจะใช้วิธีพาไปดูปริญญาบัตรหรือคำยกย่องชมเชยที่พระอานนท์ได้รับก่อน ว่ามีกี่ฉบับ และข้อความกระไรบ้าง แล้วจึงจะนำกลับมาช่วยกันคุ้ยเขี่ยหาผลงานจริงๆของพระอานนท์ ว่าจะคู่ควรแก่คำสดุดีนั้นๆเพียงไรหรือไม่ หลังจากปฏิบัติหน้าที่พุทธอุปถากเป็นเงาของพระพุทธองค์มาอย่างน้อยที่สุด ก็ไม่น้อยกว่ายี่สิบปี นับแต่วันที่ได้รับแต่งตั้ง จนถึงวันสิ้นสุดแห่งการปฏิบัติหน้าที่ วันนั้นก็คือวันสุดท้ายแห่งพระชนชีพของพระบรมศาสดานั่นเอง และเป็นเวลาก่อนที่จะปรินิพพานไม่กี่ชั่วโมง พระพุทธองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์เธอได้อุปถากเราตถาคต ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม อันประกอบด้วยเมตตาด้วยประโยชน์และความสุข หนึ่งไม่มีสอง หาประมาณมิได้มาสิ้นกาลนาน เธอได้ทำบุญไว้แล้ว จงหมั่นประกอบความเพียรเถิด จักเป็นผู้ไม่มีอาสวะฉับพลัน หลักฐานข้างบนนี้เป็นคำยกย่องพระอานนท์ว่าเป็นผู้จงรักภักดีต่อพระองค์อย่างที่สุด เป็นทั้งคำรับรองในการปฏิบัติหน้าที่พุทธอุปถากว่าทำได้ดีที่สุดชนิดหนึ่งไม่มีสอง และเป็นทั้งพรอันประเสริฐที่กระตุ้นให้พระอานนท์รีบบำเพ็ญเพียรว่าจะบรรลุพระอรหันต์ในเวลาไม่นานนัก แล้วตรัสสรรเสริญพระอานนท์เป็นทางการให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ภิกษุทั้งหลาย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีมาแล้วในอดีต เคยมีภิกษุอุปถากอย่างยิ่ง ก็เพียงเท่าอานนท์ของเรานั่นเอง ถึงพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จักมีต่อไปในอนาคต หากมีผู้อุปถากอย่างดีเลิศ ก็เท่ากับพระอานนท์ของเราเท่านั้น ซึ่งเท่ากับประกาศให้ทราบว่า พระอานนท์ปฏิบัติหน้าที่พุทธอุปถากได้ถึงขั้นยอดเยี่ยมที่สุด ไม่มีใครในโลก ทั้งในอดีตและอนาคต จะปฏิบัติพิเศษได้ดียิ่งกว่านี้อีกแล้ว แล้วทรงแยกแยะรายละเอียดต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย อานนท์เป็นบัณฑิต ย่อมรู้ว่านี้เป็นการ เพื่อเข้าเฝ้าเยี่ยมเราตถาคต นี้เป็นการสำหรับพวกภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นี้เป็นการสำหรับพระราชา และมหาอมาตย์ของพระราชา นี้เป็นการสำหรับเดรัจฉีและสาวกของเดรัจฉี ข้อความตอนนี้ทรงยกย่องพระอานนท์เป็นยอดเลขานุการรู้จักกาลเวลารู้จักเฟ้นบุคคล รู้จักเลือกบริษัท โดยใช้เวลาของพระพุทธเจ้าซึ่งมีจำกัดที่สุดให้เป็นประโยชน์แก่ชนทุกชั้นได้มากที่สุด และข้อสำคัญก็คือทั้งหมดต้องพระอัธยาศัยพระบรมศาสดายิ่งนัก ช่างเป็นลาภอันประเสริฐของเราเหลือเกินที่มีโอกาสทราบอัจฉริยภาพในตัวพระอานนท์จากพระโอษฐ์ของพระศาสดา เพราะอัจฉริยภาพอันนี้นี่เองที่บันดาลให้พระอานนท์ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการได้ยอดเยี่ยมที่สุด และเป็นเหตุให้พระพุทธศาสนาแผ่ไพศาลไปกว้างขวางที่สุดอีกด้วย พระพุทธเจ้าทรงพรรณนาคุณสมบัติพิเศษในเนื้อในตัวพระอานนท์ให้สงฆ์ฟังว่า มีสี่ประการด้วยกันคือ หนึ่ง พระอานนท์มีบุคลิกลักษณะอัธยาศัยอาจาระมารยาทสูงสุด สามารถโน้มน้าวดึงดูดแม้ผู้ที่เพียงแต่ได้พบเห็นให้ติดตาตรึงใจท่าน สอง จะเป็นคำสนทนาปราศัยก็ตามเทศก็ตาม ผู้ใดได้ฟังแล้วเป็นต้องชื่นชมพออกพอใจพระอานนท์ทั่วกัน สาม คำพูดของพระอานนท์นอกจากจะพรั่งพร้อมด้วยเหตุผลเป็นสุภาษิต มีคติไพเราะชวนฟังแล้ว ยังมีความพิเศษอยู่อีกอย่างหนึ่ง คือบรรดาผู้ฟังรับว่าฟังไม่อิ่ม คือติดใจอยากจะฟังต่อต่อไปอีกไม่รู้จักเบื่อนั่นเอง สี่ ประการสุดท้าย พระอานนท์ยังมีศิลปะในการปาฐกถาหรือการสนทนาทุกครั้งได้ดีเยี่ยมอีกด้วย คือจบเมื่อถึงจุดเป็นที่พอใจสูงสุดของผู้ฟัง รวมความว่าพระอานนท์เป็นนักทำงานที่มีกระแสดึงดูดให้คนทุกชั้นต้องรักใคร่ชื่นชม แม้แต่เพียงเห็นกิริยาอาการมารยาทก็อดพึงพอใจรักใคร่ไม่ได้ ยิ่งได้สนทนาด้วยก็ยิ่งรักยิ่งเคารพยิ่งดูดดื่มไม่อีไม่มีอิ่ม ช่างเป็นบุรุษรัฐที่เกิดมาคู่ควรแก่ตำแหน่งคนสนิทของบุคคลสำคัญของโลกจริงๆเป็นผู้ช่วยเทิดทูนและเผยแผ่แต่บารมีของผู้ใหญ่ ให้หอมหวนแต่ส่วนเดียว อัจฉริยภาพทั้งสี่ข้อนั้น บางท่านอาจจะเห็นว่าเป็นบุญเก่าของพระอานนท์ก็ได้ แต่โปรดอย่าลืมว่าขึ้นชื่อว่าบุญไม่ว่าเก่าไม่ว่าใหม่ มิใช่ว่าจะเกิดเองแต่จะต้องสร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงทั้งสิ้น คนที่มีอัจฉริยภาพแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบุรุษ นักการทูตหรือนักธุรกิจ ย่อมจะประสบความสำเร็จทั้งนั้น เพื่อให้เห็นอัจฉริยภาพในตัวพระอานนท์ได้เด่นชัด พระพุทธเจ้ายังทรงเปรียบเทียบไว้ด้วยว่า ข้าราชบริพารและมวลประสบนิกรต่างปรารถนาพอใจที่จะได้เข้าเฝ้าแหน พระเจ้าจักรพรรดิของตนอย่างใกล้ชิด มีความปลื้มใจเมื่อได้ฟังกระแสพระราชดำรัส ถึงฟังแล้วก็อิ่มอยากจะฟังอีกต่อไป ฉันใด ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็มีความรู้สึกต่อพระอานนท์ฉันนั้น ในบรรดาพระสาวกผู้ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า ว่าเป็นยอดชนิดหนึ่งไม่มีสองซึ่งนิยมเรียกเป็นภาษาพระว่าเอตทัคคะนั้น พระอานนท์ก็ได้รับยกย่องเป็นเลิศถึงห้าสาขาด้วยกันคือ หนึ่ง เอตทัคคะทางพุทธอุปถากคือเป็นเลขานุการชั้นเลิศ สอง เอตทัคคะทางพหุสูตรคือคงแก่เรียนมีความทรงจำเป็นเลิศ สาม เอตทัคคะทางมีสติ คือมีความรอบคอบเป็นเลิศ สี่ เอตทัคคะทางมีทิฏฐิ คือมีความขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศ ห้า เอตทัคคะทางมีคติ คือมีอุดมคติเป็นเลิศ ท่านที่เป็นเอตทัคคะในฝ่ายภิกษุ จะได้รับยกย่องก็แต่เมื่อบรรลุพระอรหันต์แล้วทั้งนั้น มียกเว้นเฉพาะพระอานนท์องค์เดียวเท่านั้นที่ได้รับยกย่อง ทั้งทั้งที่ยังเป็นเพียงพระโสดาบันเท่านั้น ถึงท่านพระสารีบุตรซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพธรรม ธรรมเสนาบดีรองจากพระองค์ ก็ได้สดุดีพระอานนท์ของเรา รวมไว้หกข้อด้วยกันว่า หนึ่ง เป็นนักศึกษาธรรมะ สอง แสดงธรรมตามที่ฟังและเรียนมาแล้วแก่ผู้อื่น สาม บอกและสอนธรรมะแก่ผู้อื่น สี่ หมั่นตรึกตรองขบคิดธรรมะ ห้า ชอบจำพรรษาในอาวาสที่มีพระเถระซึ่งเป็นผู้ทรงความรู้ หก หมั่นเข้าไปหาพระเถระผู้คงแก่เรียนไต่ถามปัญหาเป็นครั้งคราว ซึ่งท่านเหล่านั้นก็เปิดเผยชี้แจงบรรเทาความสงสัยให้ได้ พูดย่อๆก็คือพระสารีบุตรยกย่องพระอานนท์ของเราว่าเป็นยอดนักศึกษานั่นเอง เป็นอันว่า ได้ประมวลหลักฐานที่จารึกคำยกย่องสรรเสริญพระอานนท์จากพระไตรปิฎก คัดเลือกเฉพาะรายการที่สำคัญจริงๆมาเสนอไว้พอสมควรแล้ว เท่ากับได้จัดห้องพิพิธภัณฑ์รวมศิลาจารึก ยอพระเกียรติพระอานนท์ไว้ให้แล้ว ท่านผู้ใดมีเวลาว่างๆจะมานั่งพินิจพิจารณาดูหน้าตาพระอานนท์เมื่อไรก็ได้เชิญตามสบาย ทีนี้จะค่อยๆค้นคว้าหาผลงานชิ้นเยี่ยมๆของพระอานนท์มาเสนอต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป